I am what I am.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Take Side by เกย์นทีนะครับ เลือกข้างอย่างเกย์นที สำหรับวันนี้สปอนเซอร์ก็คือสาหร่ายเกลียวทองบุญสมฟาร์มนะครับ จากอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ มีทั้งชนิดที่เป็นซอง ชนิดที่เป็นกระปุกนะครับ ทั้งแคปซูลแล้วก็ประเภทเม็ด รับประทานได้ รับรองได้ว่าสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ สไปรูลิน่าสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียว ที่มีอนุมูลอิสระ ไฟโตไซยานิน ต่อต้านสารมะเร็ง ก็เรียกได้ว่าทานแล้วเนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพูดตั้งแต่เริ่มต้นรายการ วันนี้คงจะต้องพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับเรื่องเมืองเชียงใหม่ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรจะต้องให้พูดให้คุย แต่ไม่มีความสงบยาวนานนะครับในชีวิตนี้ ก็ปรากฏผลมาว่าเมื่อประมาณสัก สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเสียงโทรศัพท์จากผู้สื่อข่าวอาวุโสของหนังสือพิมพ์ชั้นนำของประเทศฉบับหนึ่งโทรมาว่าคุณนทีรู้เรื่องหรือไม่ว่าณขณะนี้เนี่ยกำลังมีการพยายามอย่างยิ่งที่จะเอาผู้หลักผู้ใหญ่พวกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะเดินทางไปดูงานที่ประเทศมาเลเซียบ้างประเทศสิงคโปร์อะไรเหล่านี้ผมก็ไม่ทราบประเทศใด แต่ว่าไปดูวิธีการที่เขาเขาเรียกว่าดำเนินการธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับกระเช้าลอยฟ้า กระเช้าลอยฟ้าเนี่ยเคยมีการเกริ่นแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องราวที่จะนำมาใช้ที่เมืองเชียงใหม่ หลายท่านคงจะจำได้พอสมควรนะครับว่าเคยมีความคิดที่จะใช้บริเวณหลังสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยเป็นที่ตั้งฐานกระเช้า แล้วก็มีตัวกระเช้าเนี่ยลอยขึ้นไปบนพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการคัดค้านกันพอสมควร แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าจะเงียบสงบไป ณ บัดนี้เนี่ยก็ปรากฏว่ามีการนำเอาเจ้าหน้าที่ของฝ่ายปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะฮะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อดูงาน แล้วก็มีกระแสว่าอาจจะนำกลับมาทำ แต่ตอนนี้ย้ายจากฐานจากบริเวณที่เป็นสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยไปเป็นหลังไนท์ซาฟารี ซึ่งอยู่ใกล้ๆดอยคำ แล้วก็จะยิงตรงลากขึ้นไปบนดอยสุเทพ เรื่องนี้เนี่ยมีความคิดอย่างไร ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อความเจริญแน่นอน เป็นเรื่องของเรื่องของความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อบรรยากาศของการที่จะมีอะไรเนี่ยลอยสูงข้ามศีรษะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องนำมาพิจารณา รวมจนกระทั่งไปถึงเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งอาจจะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอธิบายความว่ามันจะต้องทำลายกันแค่ไหน เสียหายกันหรือไม่อย่างไรนะครับ วันนี้คงต้องเลือกเลยล่ะว่าอันดับแรกก็คือว่าอันดับแรกก็คือว่าให้เอ่อ ถ้าผมคิดนะฮะในฐานะที่เป็นคนที่จะต้องเลือกข้างอย่างเกย์นทีหรือ TAKE SIDE By เกย์นทีเนี่ย เลือกระหว่างระหว่างความคิดว่าหนึ่งก็คือ อ่าสร้างกระเช้าลอยฟ้า กับ ไม่สร้างกระเช้าลอยฟ้าอันนี้เราพูดเอาง่ายๆเข้าไปก่อนนะ ตัวผมเองเนี่ย ผมอยากจะเรียนว่า ตอนเนี้ย ถ้ามาถึงด้านบัดนี้เนี่ยนะ ผมคงจะต้องเลือกไม่ให้สร้างกระเช้าลอยฟ้า เพราะด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหมครับเหตุผลที่สร้างเนี่ยนะก็คือความเจริญ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยมาก็ขึ้นง่ายๆสะดวกสะดวกเป็นการเพิ่มพูนรายได้จากการท่องเที่ยวมาไนท์ซาฟารีก็เป็นการเสริมให้ไนท์ซาฟารีเนี่ยมีคนเที่ยวมากขึ้นเพราะมาแล้วก็สามารถที่จะไปขึ้น กระเช้าลอยไปบนพระธาตุดอยสุเทพพอลงมาก็ยังเที่ยวมากินมาอยู่มาซื้อของฝากต่างๆนานาเที่ยวชม สวนสัตว์กลางคืนได้อีกต่างหากอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ วงกว้างนะฮะสำหรับการท่องเที่ยว ส่วนมุมที่มองถึงว่าทำไมจึงเป็นสาเหตุที่ผมเลือกที่ว่าไม่อยากให้มีตรงนี้ก็คือว่าเรามองตรงจุดสำหรับตอนนี้ต้องเรียนก่อนนะว่าองค์ความรู้ผมยังไม่เยอะแต่เอาเป็นว่า มาเลือกข้างกันซะก่อนเพราะว่ารายการนี้อย่างที่บอกแล้วอะไรทันสมัยมากที่สุดใน สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวผมเนี่ยผมจะนำมาผมมองในประเด็นว่าหนึ่งก็คือความเชื่อความศรัทธาเพราะประชาชนจำนวนหนึ่งจะมองว่าการทำกระเช้าเนี่ยนะยิ่งตอนนั้นเนี่ยขยับไปอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะเลยดอยคำดอยคำอยู่ฝั่งนี้นะที่บริเวณพืชสวนโลกนะฮะแล้วก็ไนท์ซาฟารีมันอยู่ไล่ๆกันแถวนั้นนะนะใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นถ้าพุ่งไปอย่างนี้เนี่ยแน่นอนคนที่ลอยอยู่บนกระเช้าเนี่ยก็จะอย่างที่ชาวบ้านที่เขามีความรู้สึกนะฮะว่าเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือจะลอยข้าม เขาเรียกว่าพระธาตุดอยคำแล้วก็ลอยข้ามครูบาศรีวิชัยเจ้าจนกระทั่งไปถึงพระธาตุดอยสุเทพซึ่งก็ยังมีเรื่องที่จะต้องถกเถียงกันไปอีกแต่เอาเป็นว่าประเด็นตรงนี้ต้องนำมาพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งที่ผมพูดเกริ่นไว้ก็คือว่าต้องมีการโค่นต้นไม้เพราะว่าเสาที่จะเอากระเช้ามาลอยเนี่ยนะตรงฐานก็ไม่ใช่ว่าเล็กๆเราเห็นอาจจะดูเป็นแท่งๆแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องมีการ ตัดต้นไม้อยู่แล้วล่ะบริเวณตรงบริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่ป่าสมบูรณ์ ดังนั้นแท่งไม่รู้ละยี่สามสี่สิบแท่งเนี่ยมันก็จะต้องสูญเสียพื้นที่บริเวณที่เป็นรอบฐาน และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีถนนนะจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่ที่จะต้องให้รถเนี่ยคอยวิ่งไป เพื่อไปดูความขัดข้องหรือว่าไปตรวจสอบการทำงานของลวดสลิงหรืออะไรต่างๆนานาของสถานีเสาแต่ละเสาเพราะว่ามีความจำเป็นสิ่งเหล่านี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นการเสียพื้นที่ป่ามันคงมากมายไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วก็ไอ้ความ อย่างที่บอกฮะเมื่อเราตัดอะไรขึ้นมาเนี่ยสัตว์ที่มันเคยเดินทางไปเดินทางมาเนี่ยท้ายที่สุดมันก็ต้องสูญเสียไอ้ความเป็นธรรมชาติที่เขาเคยดำรงอยู่ เพราะฉะนั้น สุดท้ายผมก็เลือกที่อยากไม่อยากจะให้มี ไอ้กระเช้าลอยฟ้า อันนี้คือความคิดของผมส่วนตัว แต่ณบัดนี้ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมได้คุยกับท่านที่ปรึกษาด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ และก็ด้านวิชาการนะตอนนี้คุยกันสองท่านละส่วนด้านสังคมนี่ท่านยังไม่กลับมายังไม่ได้พูดคุย แต่เราสามคนเรามีสี่คนนะในจังหวัดเชียงใหม่ทุกจังหวัดจะมีสี่คนนะยกเว้นกทม สามคนเนี่ยตกลงปรงใจกันแล้วล่ะว่าเราจะจัด เขาเรียกว่าแถลงข่าวกันสักวันหนึ่งเชิญผู้สื่อข่าวมา สิ่งที่เราจะพูดเนี่ยเราจะไม่เลือกหรอกว่าอยากให้มีหรือไม่อยากให้มีกระเช้าลอยฟ้า แต่เราอยากจะจัดเสวนาเล็กๆ แล้วก็มีการพูดถึงจุดยืนของพวกเราว่า ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาภาคประชาชนสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราอยากเห็นการทำ ข้อมูลให้ปรากฏ ท่านที่อยากจะทำเรื่องนี้เนี่ยนำข้อดีมาเสนอเลยว่าข้อดีเป็นอย่างไร ข้อเสียคืออะไร แล้วข้อเสียได้เสียหายมากน้อยแค่ไหน สมควรจะทำไหมผลประโยชน์ที่จะได้ประชาชนจะได้คืออะไร หน่วยงานราชการจะได้คืออะไร ประเทศชาติเราจะได้ล้านนาจะได้อะไร เหล่านี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องเคลื่อนไหวกันแล้ว ก็คิดว่าในช่วงเร็วๆวันนี้คงจะต้องมีการจัดเสวนาทั้งสี่ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนประจำสิ่ง ทั้งด้านสิ่งแวดล้อมสังคม วิชาการแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยจะมาร่วมกันพูดคุยเรื่องนี้แล้วก็จะเชิญสื่อมวลชนมา ฟังการชี้แจงแถลงไข แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี่นะที่จะทำโปรเจกต์เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ทราบว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของทางพิงคนครไม่ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะเป็นว่าพิงคนครจำเป็นอย่างยิ่งเลย ที่จะต้องออกมาชี้แจงให้กับประชาชนชาวเชียงใหม่ และชาวล้านนาชาวไทยเนี่ยได้ทราบว่าถ้าท่านจะทำโปรเจกต์นี้ มีข้อดีอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่ามา ซึ่งคราวที่แล้วเราพูดเรื่องสวนสัตว์เนี่ยท่านก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงให้ชัดเจน ซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ท่านสูญเสียไปนะครับ ก็ทำให้คนไม่ทราบว่าข้อดีคืออะไร การสนับสนุนก็จะมีน้อยลง เพราะฉะนั้นโอกาสนี้โอกาสทอง ขอเรียนเชิญนะทาง ผู้ดำเนินการไม่ทราบว่าใช่พิงคนครหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ขอประทานโทษด้วย แต่ถ้าใช่ก็ขอเรียนเชิญนะฮะว่าให้ออกมาชี้แจงให้ชัดเจนว่าข้อดีของการทำกระเช้าลอยฟ้าจากด้านหลังของไนท์ซาฟารีเนี่ยขึ้นไปบนพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง เพื่อพวกเราถ้าเห็นว่าเป็นข้อดีที่มันดีต่อประเทศชาติต่อบ้านเมืองเนี่ยเราก็คงสนับสนุนนะครับ คงไม่คัดค้าน ตอนนี้บอกตรงๆว่าพวกเราเนี่ยยังไม่ได้ออกมาคัดค้าน แต่วันนี้ถ้าเลือกข้างได้เนี่ย ถ้าความรู้ผมมีเท่านี้ ท่านก็ยังพาคนอื่นไปโดยไม่เอานำพาเอาเรื่องนี้มาบอกประชาชนเนี่ย ซึ่งผมเองก็เป็นประชาชน เป็นที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนด้านสิ่งแวดล้อม ผมก็ยังไม่ทราบเลย เพราะฉะนั้นผมก็ต้องขออนุญาตเลือกที่จะคัดค้านการสร้างกระเช้าลอยฟ้า แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมเรียกร้องไปก็คือการทำข้อมูลให้ปรากฏทำประชาพิจารณ์เหล่านี้ควรจะต้องเกิดขึ้นนะครับ พักสักครู่เดียว เดี๋ยวเรามาพบกับรายการ Take Side by เกย์นที เลือกข้างอย่างเกย์นทีนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปที่เราต้องพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องราวของ การเมืองที่ร้อนแรง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ผมอัดรายการ และเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ จะมีชุมนุมใหญ่เป็นล้านๆคน ไม่รู้ว่าจะถึงหรือไม่ถึงอย่างไร เดี๋ยวผมอดไม่ได้ต้องพูดนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจรอฟัง ขอบคุณสาหร่ายเกลียวทองบุญสมบัติครู่เดียวครับ ครับกลับมานะครับสาหร่ายเกลียวทองบุญสมฟาร์มกับรายการ Take Side by เกย์นทีเลือกข้างอย่างเกย์นทีนะครับ ประเด็นต่อไปเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมก็อึดอัดที่จะพูดจะคุย พยายามอย่างยิ่งเลยที่จะให้ความสนใจแล้วจิตเนี่ยมัน เขาเรียกว่า ไปอยู่ในสภาพบรรยากาศที่ ความรุนแรงกำลังก่อตัวขึ้น ซึ่งผมเองเนี่ยผมให้ความสนใจมากโดยธรรมชาติเลยนะครับ ติดตามดู Blue Sky Asia Update ดู N Thai พี บี เอส ดู เอ็น บี ที ดูทุกช่องรายการที่มีเรื่องราวเกี่ยวพันกับเรื่องของการที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน แล้วก็มีผลที่ทำให้ กลุ่มคนจำนวนมากที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็สวเนี่ยนะฮะที่เขาไม่ยอมรับคำตัดสิน ซึ่งทำให้บรรยากาศการเมืองเนี่ยมันเหมือนกับมาถึงจุดเดือด แล้วก็อาจจะหลายคนคิดว่าเป็นทางตันหรือไม่อย่างไร ซึ่งวันนี้ยิ่งได้ฟังข้อมูลต่างๆนานาแล้วเห็นบรรยากาศของการชุมนุมใหญ่ในค่ำคืนวันนี้ ที่จะบอกว่าจะมีคนเป็นล้านคนมารวมกันในเมืองหลวงนะครับ แล้วก็ทางฝ่ายเสื้อแดงก็ไปนัดกันที่ราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งก็นั่นหมายถึงว่าจะมีคนจำนวนเรือนแสนเช่นกันนะจำนวนแสนกี่แสนก็ไม่ทราบล่ะ เอาเป็นว่าจำนวนคนหมู่มากจะมารวมกันประจันบานกันอยู่ที่กทม อย่างน้อยก็ประจันบานกันในเชิงของอารมณ์และความรู้สึกนึกคิด แต่มันจะนำไปสู่การเผชิญหน้ากันหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมคิดว่าทาง พรรคที่ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองณปัจจุบันก็คือพรรคร่วมรัฐบาลแกนนำคือเพื่อไทยเนี่ย ควรจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะเกิดอะไรขึ้นใครตายเนี่ยท่านก็ต้องรับผิดชอบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยผมเรียนตรงๆว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ย ก็เกิดความรู้สึกว่ามันเบื่อหน่าย แล้วก็ มันเหมือนกับว่ามันสิ้นหวัง กับคนซึ่งฝากผีฝากไข้ให้มาดูแลบ้านดูแลเมือง กลายเป็นว่าในที่สุดก็ต้องมาเถียงกันทะเลาะกัน แล้วถึงขั้นอาจจะเข่นฆ่า ล้างกันด้วยเลือดซึ่งเป็นเรื่องที่ ดูแล้วก็หดหู่หัวใจนะครับณวันนี้เนี่ยผมคงจะคิดเลือกอะไรมากก็ไม่คงจะไม่ได้อะเพราะว่าบางทีมัน เราไม่ได้อยู่ insider นะครับไม่ได้อยู่ภายในสิ่งที่เป็นข้อมูลทั้งหมดทั้งปวง เราไม่รู้จริงๆเลยว่าอะไรมันเกิดขึ้นแท้แน่นอนหลายคนอยู่ฝั่งนี้ก็บอกฝั่งนี้เลวร้ายเป็นอสรอสรพิษเป็นอสุรกายแปลงร่างฝั่งนี้ก็ว่าฝั่งนี้ว่าเป็น ความเลวความอัปรีความจันไรเสียหายคือทั้งสองฝ่ายนี่ไม่ได้มองกันเป็นเพื่อนมนุษย์ คืออย่าบอกเลยว่าเป็นคนชาติเดียวกัน เป็นคนไทยเหมือนกันต่างคนต่างมองว่าเราเป็นเรียกว่าเหมือนสัตว์เดรัจฉานนะแล้วไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานที่เราจะดูแลเลี้ยงดูนะเป็นสัตว์ที่ชนิดที่มีพิษร้ายที่ต้องกำจัดเอาออกไปจากประเทศออกไปจากบ้านหรือฆ่าเสียให้ตาย ไอ้นี่คือสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างที่สุดแล้วก็บรรยากาศอย่างนี้เนี่ย หลายคนก็พูดนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยมันมีทางออกเสมอ แต่อย่าลืมนะครับว่าหลายคนก็พูดเช่นกันว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดที่ไม่เสียเลือดเนื้อและน้ำตา อันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่ง ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ประเทศก็ต้องถอยหลังลงคลอง ในบรรยากาศซึ่งประเทศกำลังเดินหน้ามาทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเข้าร่องเข้าร่องเข้ารอยท้ายที่สุดก็จะมีเหตุการณ์ที่มันก็เกิดจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่สรุปก็คือประชาชนเนี่ยที่มีชีวิตอยู่ในยุคนี้ในเวลานี้เนี่ยก็จะได้รับความเดือดร้อนโดยทั่วหน้าไม่ว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้ก็ตามณวันนี้เนี่ยถ้าเลือกข้างอย่างเกณฑ์นาทีเนี่ย ถ้าจะเลือกนะ เลือกว่า ให้รัฐบาลเนี่ย ดำเนินการ ในลักษณะที่ ดูแลประชาชนให้เป็นแบบประชาชนของตนเองถึงแม้ว่าจะดื้อบ้างไม่ถูกใจกันบ้างเนี่ยก็ดูแลกันไป แต่ว่าก็ต้องมีลิมิตมีมีเรื่องราวของกฎหมายที่จะไม่ให้ออกมาเขาเรียกว่าเหมือนเผาบ้านเผาเมืองเพราะฝั่งกันนี้ก็เคยพูดว่ามีวาทกรรมว่าฝั่งนู้นเผาบ้านเผาเมืองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าฝั่งที่กำลังประท้วงกันอยู่ตอนนี้นะจะใช้ความสงบขณะเดียวกันก็ให้รัฐบาลเนี่ยดูแลอย่าง รัดกุมแล้วก็ใช้ความอดทนอดกลั้นมากที่สุดแล้วก็เลือดเนื้อของประชาชนเนี่ยต้องไม่ให้เสียกันเลยทีเดียวเชียวนะครับอันนี้ด้านหนึ่งแต่ด้านที่สองก็คือว่า เอ่อจะใช้วิธีการในการที่จะ จัดการ เหมือนกับที่ รัฐบาลชุดของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจัดการก็คือว่าถ้ามันรุนแรงเกินไป ไม่ไหวจริงๆก็ต้องเด็ดหัวพลีชีพเด็ดชีพกันอย่างเงี้ย อย่างนี้ดีไหมเพื่อที่จะให้เรื่องมันสงบเพราะคราวที่แล้วมันก็สงบได้ก็เพราะกระชับพื้นที่ ความคิดของผมณบัดนี้เนี่ยผมคงต้องเลือกแล้วล่ะครับ ว่าระหว่างการใช้ความอดกลั้นอดทนไม่ให้เกิดเหตุการณ์ ไม่ว่าอีท่าไหนอย่างไรก็อย่าให้เกิดการนองเลือดถ้ามันจะต้องนองเลือดก็นองเลือดจากการเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะกระทบกระทั่งโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ไม่ใช่กระชับพื้นที่กับอีกด้านหนึ่งกระชับพื้นที่เนี่ยผมต้องเรียนตรงๆว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็เห็นบรรยากาศของความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมอยากจะให้มันเป็นจริงก็คือ ขอเลือกด้านนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือ ด้านของการใช้ความอดทนอดกลั้น อย่างที่สุดไม่ต้องไปกระชับพื้นที่เขาอยากจะเดินไปสิบสองที่สิบสองแห่งให้เขาเดินไปเลย มากันล้านคนก็ล้านคนประเทศจะต้องปิดก็ต้องปิดกันไปท่านก็ต้องดูแลนะเอาตำรวจเอาทหารมาดูแลคอยดูแลความปลอดภัยของคนที่มาประท้วงด้วยเพราะเขายืนยันว่าเขาประท้วงโดยไม่มีความรุนแรงไม่ใช้อาวุธท่านก็ต้องไม่ใช้อาวุธแล้วก็มีอะไรที่มันกระทบกระทั่งกันก็ขอให้มันประเภทที่เรียกว่าเบาๆอย่าถึงขั้นให้ต้องเลือดตกยางออกเสียชีวิตกันเลยนะครับยืนยันว่าถ้าเกิดคราวนี้เนี่ยการประท้วงการชุมนุมเนี่ยมันเดินหน้าไปแล้วการดูแลผู้ประท้วงก็ดูแลไปโดยที่ไม่มีความรุนแรงไม่เสียเลือดเนื้อเนี่ย ผมว่ามันอาจจะเจอทางออกใหม่ก็ได้ก็คือในที่สุดก็ต่างฝ่ายก็ต่าง คลี่คลายกันไปส่วนที่มาประชุมที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยก็ขอให้มาในลักษณะที่นำเสนอความรู้สึกนึกคิดที่ไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ว่ากันมาแต่ไม่อยากให้ออกมาเผชิญหน้าแล้วก่อให้เกิดการเสียเลือดเนื้อเป็นอันขาดภาครัฐบาลเองก็ต้องรู้ว่าฝ่ายที่มาราชมังคลาเนี่ยแน่นอนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กเนี่ยก็คงปกป้องรัฐบาลรัฐบาลเองก็ขอให้ใช้เป็นตัวในการที่จะทำให้เกิดการห้ามปรามว่าจะมีรัฐประหารไม่ได้นะเพราะว่ามีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคอยที่จะออกมาตลบหลังรัฐประหารอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ไม่เห็นด้วยเลยที่จะไปปลุกเร้า ชาวเสื้อแดงทั้งหลายนี้ให้ออกมาเผชิญหน้าซึ่งผมก็หวังว่าทางพรรคเพื่อไทยก็คงไม่กระทำการเยี่ยงนี้ ผมเชื่อว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็ยังได้ เขาเรียกว่าได้ได้เปรียบหลายขุมนะฮะคุมกำลังอะไรต่างๆแล้วมีความชอบธรรมในการเป็นรัฐบาลถึงแม้ว่าจะโดนศาลรัฐธรรมนูญออกมาพูดเยี่ยงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เสียฟอร์มซะทีเดียวเพราะหลายคนหลายเสียงอย่างผมสวิงโหวตเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นกับศาลรัฐธรรมนูญสักเท่าไหร่ในบางประเด็นที่ตัดสินออกมาอย่างเช่นสวเนี่ย สรรหาเนี่ยมันจะมีดีกว่าเลือกตั้งได้อย่างไรถึงแม้เลือกตั้งเนี่ยจะเป็นสภาผัวสภาเมียแต่ผมก็เชื่อแน่ได้ว่าย่อมดีกว่าการที่ใช้คนไม่กี่คนมาตัดสินนะในรูปแบบที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยอันนี้ต้องขอโทษจริงๆเพราะเคยไปลงเลือกตั้งแล้วก็ลงสรรหาผมก็รู้ว่าการสรรหาก็ใช้เส้นเช่นกัน ดูสิฮะมากมายก่ายกองที่เราดูแล้วก็เรียกได้ว่าก็ ต้องแหวะต้องใช้คำว่าแหวะนะฮะก็คือไม่อยากได้นะทำอะไรอ่ะนะจากเชียงใหม่ไปกี่คนก็ดูดูเอาก็แล้วกันเอาเป็นว่าเราเองเราอยากจะให้เลือกตั้งถึงอย่างไรก็ต้องบอกว่าประชาชนถึงแม้ว่าเขาซื้อเสียงมาก็ต้อง ก็ประชาชนก็ยินยอมจะซื้อเสียงมันก็ต้องอยู่กับบรรยากาศนี้แล้วก็ค่อยให้ความรู้ท้ายที่สุดมันจะเปลี่ยนแปลงไป มันต้องอยู่กับความเป็นจริงไม่ใช่ใช้ระบบเหล่านี้มาแล้วเมืองไทยก็ไม่โตสักทีบางทีก็ต้องทำให้เจ็บก่อน นะก็ซื้อกันเสียงก็จะให้เข็ดพูดง่ายแล้วท้ายที่สุดก็จะมีคนที่ไม่ซื้อเสียงแล้วการซื้อเสียงท้ายที่สุดก็จะซื้อไม่ได้ผลนะเอาเป็นว่ามันถึงวันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยควบคุมการ ประท้วงการอะไรต่างๆเนี่ยอย่าง ระมัดระวังและมองเห็นเขาเป็นเพื่อนร่วมชาติ มันอึดอัดนะบางทีท่านไม่ชอบขี้หน้าเขาเนี่ยมันลงมาบงมาเบ้งอยากจะอัดเข้าไปสักทีสองทีท่านต้องอย่าทำประคับประคองให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ก้าวผ่านการประท้วง ไปได้โดยไม่ใช้ความรุนแรงเพราะเท่าที่ผ่านมาประท้วงที่ไรก็ใช้ความรุนแรงไม่รุนแรงโดยเสียเลือดเนื้อก็รุนแรงโดยการทำรัฐประหารจริงหรือไม่อย่างไรครับเพราะฉะนั้นมายุคนี้ผมท้าทาย ทั้งผู้ประท้วงนะครับเสื้อแดงเอาก่อนเลยว่าหวังว่าคงไม่เอาความรุนแรงมาก่อให้เกิดบรรยากาศของการ นองเลือดบนผืนแผ่นดินเพราะท่านถูกหาว่าเผาบ้านเผาเมืองและเป็นบุคคลใช้ความรุนแรงนะครับท่านจำไว้นะครับท่านต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้ตกว่าเราไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาพูดส่วนทางพรรคประชาธิปัตย์เรียกคนมาเป็นล้าน ถึงบอกว่าจะไม่ใช่ประชาธิปัตย์ผมก็ไม่เชื่อหรอกผมยืนยันว่าเป็นคนเก่าของประชาธิปัตย์และประชาธิปัตย์ที่ร่วมด้วยนี่แหละ เมื่อคืนก็ดูท่านกอบศักดิ์สภาวสุท่านไปขึ้นเวทีก็ขอให้ท่านคิดนะว่าอย่าให้ความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะท่านจะเสียเพราะท่านบอกว่าท่านมาด้วยความเป็นประชาธิปไตยมือเปล่าขอให้เป็นเช่นนี้รัฐบาลแน่นอนที่สุดต้องอย่าให้เกิดความรุนแรง ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ถ้าเคลื่อนผ่านช่วงนี้ไปได้ผมคิดว่าประเทศไทยจะได้รับคำชมและวิกฤตนี้จะเป็นโอกาสอย่างแท้จริงวันนี้ขอบคุณสาหร่ายเกลียวทองบุญสมฟาร์มอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ขอให้เมืองไทยผ่านรอดพ้นบรรยากาศของความอึดอัดขัดสนแล้วก็จุดพีคที่สุดนะฮะขอให้ราบรื่นและเป็นที่ชื่นชมของทั่วโลกวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ